สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีตุลก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการทำนายนะคะ ก็เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ต้องขอเรียนแจ้งว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เป็นการดูดวงเฉพาะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นผลของการทำนายจะมีความตรงหรือไม่ตรง หรือบางอย่างอาจจะเกิดสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วย ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านเลือกรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวก เป็นพลังงานดีๆนะคะนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติ หรือข้อควรระวังในการใช้ชีวิตของทุกๆท่านกันนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่สามารถปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ช่วยให้กำลังใจอาจารย์โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้อาจารย์ด้วยนะคะ คราวนี้เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลไปชมกันเลยค่ะสำหรับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ ใบแรกนะ Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้า Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็ Four of Wands นะคะ ไพ่สีไม้เท้านะคะ แล้วก็โอ้อีกเยอะแยะเลยนะคะ อาจารย์จะให้ดูก็คืออ่ะมา ไพ่ Justice นะคะ ขึ้นมาก็คือตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องมาดูทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่าความรู้สึกนึกคิดหรือว่านิสัยนะของคุณของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยช่วงเดือนนี้หรืออาจจะเป็นพื้นดวงด้วยก็ได้นะคะ คือตุลเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าคันช่างเนาะแต่ช่างมันมีความสมดุลอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ทั้งดีชั่วหรือว่าสิ่งที่มันเป็นยุติธรรมหรืออยุติธรรมตรงนั้นมันสามารถที่จะถ่วงดุลอำนาจกันได้ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูนะว่าตอนนี้ปัญหาของคุณเนี่ยก็คือว่าไอ้คันช่างของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่สมดุลนะคะ คือมันอาจจะแบบว่า หนักไปข้างนึงเอียงไปข้างนึงอะไรเงี้ยเบาข้างนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็คือความภาคสะท้อนของความที่คุณอาจจะเป็นคนขี้ใจอ่อน นะช่วงเดือนนี้ก็ได้นะหรือช่วงเร็วๆนี้เนี่ยแหละ คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารนะคะ แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจนะในความเดือดร้อนของผู้อื่นมากเกินนะจนทำให้ตัวคุณเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะคะ ได้รับความเดือดร้อนในลักษณะที่ว่าเหมือนอาชาวนากับงูเห่ามันก็เลยเหมือนกับว่าทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้น อะไรประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้นะ ทีนี้มาดูในแง่ของการงานของคุณก่อนนะคะ ชาวตุลบางท่านนะอาจจะนะเพิ่ง ได้เริ่มงานใหม่นะหรือว่าเพิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงนะในชีวิตของตัวคุณเองมาบางท่านอาจจะได้งานใหม่หรือว่าเพิ่งออกจากงานเก่านะกำลังรองานใหม่อะไรเงี้ยคือตรงจุดนี้ก็บอกได้เลยว่าเตรียมตัวรอไว้นะคะงานที่เข้ามาอาจจะช้าสักนิดนึงหรือว่าต้องรอแบบเหมือนผลที่กำลังรอเนี่ยมันอาจจะออกมาช้าอะไรเงี้ยนะคะก็แต่ว่าโดยรวมสรุปเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะและก็ได้งานที่เป็นองค์กรหรือเป็นห้างร้านบริษัทที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงหรือว่าได้รับเครดิตที่ค่อนข้างที่จะดีฉะนั้นก็ขอให้คุณเตรียมตัวในการทำงานไว้นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ มีงานนะคะกำลังสมัครงานอยู่นะได้งานแน่นะคะแล้วก็ในเรื่องของคนที่ทำอยู่แล้วนะคะทำอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันเหมือน delay นะมันเหมือนช้านะ คือการทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะมันเหมือนช้ามันเหมือนแบบต้องรออะไรเงี้ยใครที่เสนอโปรเจกต์ไปนะให้เจ้านายอนุมัติหรือว่ากำลังมีการสอบนะคะการรอผลนะรอผลตอบรับจากบริษัทคู่ค้าหรือว่าลูกค้าก็ได้นะคะคือช่วงนี้มันอาจจะแบบเหมือนโดนดึงเหมือนโดนประวิงเวลาเหมือนโดนยืดเวลานะ extend ออกไปทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณร้อนใจนะว่าทำไมมันช้าจังอะไรเงี้ยอยากที่จะไปเร่งรัดให้มันเร็วๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกให้รอนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็น1สัปดาห์ไปแล้วหรือว่าสัปดาห์ที่6ก็คือประมาณสัก เดือนหนึ่งนะเดือนกว่าๆนะคะตรงนี้มันอาจจะช้านิดนึงนะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะแต่อันนี้คือเวลาที่ อาจารย์เห็นนะคะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะช้านิดนึงทำให้คุณรู้สึกร้อนใจแต่คุณก็จงวางใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันช้าแต่มันอาจจะชัวร์นะฉะนั้นก็อย่าไปเร่งรัดอะไรให้มันมากมายนะ ใครที่รอผลนะจะได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีใครที่รอ sign contract นะรอคู่ค้าคู่กรณีคู่สัญญาของคุณในการที่เขาจะเซ็นสัญญาอนุมัติกับคุณหรือไม่เนี่ยก็ผลออกมาค่อนข้างดีค่ะนะ ได้4ไม้เท้าเนาะฉะนั้นก็ต้องรอนะคะใครที่ทำธุรกิจก็อยู่ในลักษณะของแนวที่มันยังคงไปได้อยู่แนวระนาบต้องใช้คำว่าแนวระนาบเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้โดดนะมันอาจจะไม่ได้โดดขึ้นมาว่าอุ๊ยมันจะต้องปังต้องอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆนะคะค้าขายก็เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อาจจะต้องแบบเหมือนปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นิดนึงนะคะใครที่ยังตัดสินใจว่าฉันจะทำออกมาจากงานประจำนะอาจจะมีหลายท่านนะคะที่อยากจะตัดสินใจออกจากงานประจำที่ทำอยู่แล้วก็อยากที่จะไปทำธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นนะคะอาจจะหมายถึงในเรื่องของทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆเป็นโรงงานเล็กๆหรือว่าทำผลิตอาหารเครื่องดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ของ handmade ของที่มันเป็นงาน art งาน craft นะคะเรื่องของทำธุรกิจต้นไม้ก็ได้นะคะขายต้นไม้ขายพวกแคคตัสพวกอะไรพวกเนี้ยคือตรงนี้มันอาจจะมี plan ในการที่คุณจะออกจากงานประจำมาทำตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้สิ่งที่ เรากลับมานะคะกลับมาดูในเรื่องของ <laughs> อะไรล่ะที่คุณจะต้องระมัดระวังจากความใจอ่อนของคุณนะคะก็คือไม่พ้นนะไม่พ้นเรื่องอะไรไม่พ้นเรื่องเงินทอง ได้ดมูลด้วยนะคะไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะไม่พ้นเรื่องของการหยิบยืมการเขาเรียกว่าอะไรโดนหลอกโดนโกงซึ่งราศีตุลและลัคนาตุลเนี่ยมันเหมือนกับเกณฑ์ของคุณอ่ะมันมีความสุ่มเสี่ยงมากๆนะคะในหลายๆเดือนที่ผ่านมาด้วยก็เช่นเดียวกันคือมันมีความสุ่มเสี่ยงที่คุณจะ โดนหลอกโดนโกงหรือว่าเหมือน โดนยืมเงินนะคะโดนมันยืมแล้วก็ไม่คืนนะคะหรือว่าเหมือนกับโดนเทไปเลยโดนเชิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นจากใครล่ะนะจากคนที่คุณรู้จักนี่แหละคนใกล้ตัวนี่แหละไม่ต้องใครไม่ต้องคนอื่นเลยพี่น้องเพื่อนคนรู้จักหรือแม้แต่กระทั่งกะว่าคู่กรณีคู่สัญญาของตัวคุณเองหรืออาจบางคนอาจจะทำหุ้นส่วนนะมีทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่ทำหุ้นส่วนต้องระมัดระวังนะคะตรงนี้หนึ่งยังไพ่ยังคงอยู่นะคะในเรื่องของการที่คุณจะโดนหลอกโดนโกงหรือโดนเทหรือโดนที่บิดพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของเงินเงินทองได้ฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรแล้วให้มันมีหลักฐานหรือว่าให้มันมีในเรื่องของสิ่งที่มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่บางทีเร็วๆนี้คุณอาจจะต้อง ไปถ้าเรื่องมันไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะจบได้ด้วยการตกลงกันเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องไปถึงขนาดที่ว่าต้องแจ้งความนะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะบางทีอาจจะเป็น step ไปก็ได้อาจจะไปขึ้นโรงขึ้นศาลก่อนตกลงกันไม่รู้เรื่องอ่ะเขาเรียกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเริ่มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะหรือเรื่องของการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลไปฟ้องไปสถานีตำรวจไปลงบันทึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงจุดนี้มันอาจจะมีการโยงใยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอะไรพวกนี้ได้ใครที่เล่นแชร์อยู่นะคะช่วงนี้เบาได้ก็เบานะคะงดได้ก็งดนะใครที่ไม่รู้จักมักจีหรือคนที่รู้จักนี่แหละนะคนที่ไว้ใจนี่แหละร้ายที่สุดนะคะฉะนั้น ช่วงนี้ พยายามอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปเล่นแชร์หรือลงหุ้นส่วนอะไรเงี้ยนะคะคนที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพไปแล้วก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของธุรกรรมนะธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของภาษีก็ได้นะใครที่ ยื่นภาษีแล้ว ต้องดูให้ดีว่ามันตรงไหมนะเอกสารครบถ้วนไหมนะคะคือตรงนี้มันอาจจะมีผล feedback ย้อนหลังมานะถึงคุณได้ถ้าเกิดว่ามันมีความผิดพลาดหรือว่าไม่ได้แจ้งอย่างตรงไปตรงมานะคะตรงนี้ก็อาจจะดูไว้นิดนึงนะคะแล้วก็จุดที่อีกเรื่องหนึ่งที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะสำหรับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงนี้ก็คือว่าอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้นะคะอาจจะได้ในเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่หรือคอนโดก็ได้นะคะหรืออสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การซื้อหรือว่าเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นเรื่อง เกี่ยวกับการจำนองจำนำหรือกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับดาว เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถหรือว่า อสังหาริมทรัพย์นะคะคือการเงินช่วงนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วในตัวคุณเองอะมันก็ตึงแหละแต่มันก็อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณอยากที่จะมีแผนในการที่แบบริเริ่มนะในการที่จะทำอะไรที่มันใหม่ๆหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะไปจับจองในเกี่ยวกับที่ขายของนะคะหรือทำเลนะในแง่ของการได้ทำเลที่ดีก็ได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของอย่างนั้นก็ได้นะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเรื่องของบ้านรถอย่างเดียวนะคะได้ทำเลที่ดีในการทำธุรกิจนะคะหรืออาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ ออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้แต่มีโกดังมีหน้าร้านหรือมีอะไรไว้เป็นลักษณะของการไว้ของอะไรอย่างนี้นะคะการเงินจริงๆแล้วมันก็ยังไปได้อยู่แต่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรัดกุมนะคะหรือว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อย่าไว้ใจคนนิดหนึ่งนะคะแต่การเงินเนี้ยยังไปได้อยู่มันแม้ถึงแม้มันจะแบบเป๊ะมากๆเลยนะตึงเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงนี้ก็อาจจะ ต้อง control กันนิดนึงนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ชาวตุลที่ มีอะไรก่อนดีมีแฟนก่อนนะคะมีแฟนหรือมีคู่ครองนะมีเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะช่วงนี้ ก็ มันเหมือนกับว่าสัมพันธภาพ นะคะสัมพันธภาพบางทีอาจจะต้องใช้ความละมุนละม่อมนะคะหรือว่าความ ประนีประนอมในการใช้ชีวิตคู่นะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะเหมือน ไม่ค่อยโรแมนติกหรือเปล่านะหรือว่าคุณอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยคือคุณอาจจะเป็นคนที่มี self confidence สูงอะไรเงี้ยกับในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่บางทีมันอาจจะต้องปรับจูนนะคะปรับจูนในแง่ของความที่อะไรที่ยอมได้หรืออะไรที่มันสามารถที่จะประนีประนอมกันได้นะในแง่ของความรู้สึกในแง่ของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันหวานชื่นขึ้นนะมันดีงามขึ้นถ้าคุณสามารถที่จะปรับตรงนั้นได้เนี่ยนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีนะคือข่าวดีในแง่ของการที่ว่าบางทีตัวคุณเองอาจจะนะได้รับสิ่งที่มันดีๆจากคู่ครองคุณก็ได้นะคะสิ่งที่ดีที่อาจารย์พูดนี่ก็หมายถึงว่าในแง่ของความจริงใจนะในแง่ของการใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว อย่างไรให้มันมีความสุขนะมีความ happy อย่างเงี้ยคือเขาอาจจะเหมือนกับว่าให้ตรงจุดที่ว่าคุณอาจจะไม่เคยได้รับตรงนี้จากผู้อื่นคนอื่นก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเมื่อคุณปรับแล้วคุณเปลี่ยนแล้วนะคะบรรยากาศภายในบ้านหรือภายในความสัมพันธภาพที่ระหว่างกันเนี่ยมันอาจจะมีความ ชื่นมื่นขึ้นนะคะมีการ หวานขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับสิ่งที่อาจจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรของ แทนใจนะของฝากของกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะของขวัญนะจากคู่ครองของคุณก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ในกรณีที่คุณกับคู่ครองหรือว่าแฟนเนี่ยนะคะทำงานร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหมือน ระมัดระวังเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เรามีปัญหาเรื่องของคู่กรณีคู่สัญญาด้วยนะคะเรื่องของหุ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของความขัดแย้งนะในแง่ของความคิด นะในความคิดว่าความคิดเห็นมันอาจจะไม่ตรงกันตรงนี้อาจจะต้องปรับนะคะปรับให้มันเข้ากันด้วยทีนี้มาดูในแง่ของคนที่โสดนะคะคนที่โสดเนี่ยแหมรอเหลือเกินเนาะรอเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยนะรอคู่ครองรอแฟน รอมานานจนแบบบางทีอยากจะเลิกรอไปละนะคะ <laughs> เมื่อไหร่จะมาไม่มีตัวตนสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะคือช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องรอแต่ว่ามีเกณฑ์นะคะที่คุณอาจจะได้คนที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาเหมือน เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเข้ามากำลังจะเป็นแฟนคุณในอนาคตข้างหน้านะคะเขาหรือเธอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดมาก่อนอาจจะเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วอะไรเงี้ยนะคะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้มันสามารถที่จะพัฒนาขึ้นนะเป็นความ สัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะยั่งยืนต่อไปคืออยู่กันแบบว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันนะเป็นลักษณะของความเข้าใจไม่ได้มาเป็นความสัมพันธ์แบบ puppy love เหมือนหนุ่มสาวเหมือนแบบความ สัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวอะไรเงี้ยคือมันเป็นการ ที่เราจะมองและว่า หาคนที่เขาเข้ามาแล้วเขามั่นคงนะมีความมั่นคงคบกันระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเขาหรือเธอนะคะที่เข้ามาในระหว่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะก็อาจจะมี character ในลักษณะที่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะเป็นคนที่รูปร่างไม่สูงมากก็คือสันทัดนะคะผิว ค่อนข้างที่จะ ดำแดงหรืออาจจะคล้ำ นะคะหน้าตาคมคายเชียนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีคน character แบบนี้เข้ามานะคะในชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะคะฉะนั้นก็ลอง รับไว้พิจารณาดูหรือไม่ก็แล้วแต่คุณนะคะมาทีนี้มาดูภาพรวมนะคะ Page of Wands นะคะช่วงนี้งาน เงินนะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่รองานอยู่รอตำแหน่งรอคำตอบอย่างที่อาจารย์บอกไป คำตอบมาแน่นะคะจดหมายอีเมลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณส่งไปนะคะจะได้รับข่าวดีกลับมานะคะทีนี้นิดนึงก็คือต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือว่าอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่เราควรที่จะต้องใช้ความรอบคอบนะในการที่เราจะทำตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการตรวจนิดนึงนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ชาวตุลและลัคนาตุลช่วงเดือนนี้มีข่าวดีนะข่าวดีจากการงานการ ความสำเร็จนะในเรื่องของธุรกิจด้วยหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของความรักด้วยก็ได้นะคะอันนี้คือภาพรวมนะคะของชาวตุลและลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะยังไงวันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ <laughs> หลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวไลน์มาเลยค่ะนะคะยังไงวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ